สวัสดีครับ วันนี้เราไม่ได้มาผูกเบ็ด เราไม่ได้มาทำเหยื่อ เราไม่ได้มาทำอะไรทั้งนั้น แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำน้าๆน้องๆที่แบบว่าอยากจะเปิดร้านเล็กๆเป็นของตัวเอง หรือจะเป็นร้านใหญ่เลย และ ทางร้านเราเนี่ยมีแอดมินให้คำแนะนำเรื่องการขายไปถึงแบบว่าการตลาดต่างๆนานานะครับผมมีความเชี่ยวชาญมากกว่า 20 ปี นะครับผมจะมีเซ็ต SML นะครับผมลงทุนน้อยกำไรดีนะครับผมแล้วก็สินค้าดีได้มาตรฐานสุดยอดมาก ผมบอกให้ ไม่ว่าจะเป็นสาย PE ของเรา ลูกหมุน ตะขอเบ็ด กิฟเหยื่อปลอม นะครับ เหยื่อยางนะครับผม เหยื่อป๊อป เตียววิป นะครับ สวยๆเลยตะกร้อ เราก็จะมีถึง 3 ไซส์ด้วยกันนะครับผม เริ่มต้นที่ไซส์ S 19,990 บาท ไซส์ M จะเป็น 29,990 บาท ไซส์ L ก็จะเป็น 39,990 บาท เราลงทุนไม่ถึงแสนนะครับผม เราสามารถมีร้านเป็นของตัวเองได้เลย ใน 1 เซตก็จะจัดไปด้วยอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ จะเริ่มต้นด้วยอุปกรณ์ตกปลาตีเหยื่อปลอม หรือจะเป็นอุปกรณ์ตกปลาตีหน้าดิน หรือจะเป็นอุปกรณ์ตกปลาบ่อ นะครับ แล้วก็อุปกรณ์สำหรับน้องๆนักตกปลาที่ เพิ่งหัดเพิ่งเริ่มงบน้อยนะครับ ใน 1 เซตของเราเนี่ยก็จะจัด ไปให้หมดเลย เป็นคัน นี่ครับ attacker นะครับผมปลาเกตโปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเซตพวกแบบว่านั่งตกสปิวอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นคันตีเหยื่อปลอมนะครับผม attacker Z-thunder นะครับผม 87 เวทของเขาเนี่ย 87 ความยาวก็อยู่ที่6ฟุต 3 จะเป็นสาย shock lead นะครับ สาย shock lead 30 40 50 ปอนด์นะครับผมปลอมก็จะมีเหยื่อผิวน้ำเหยื่อใต้น้ำเนี่ย วงจร ของการตีเหยื่อปลอม มันครบวงจรเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อผิวน้ำเหยื่อใต้น้ำที่สามารถหลอกล่อปลาที่เข้ามากินเหยื่อของเรา ไม่ว่าจะเป็นรอกสปิน รอกหยดน้ำนะครับผม มันก็จะจัดอยู่ในเซ็ตมันเป็นเซ็ตที่สุดยอด ลงทุนไม่ถึงแสนครับ แต่กำไร เกินคาดนะครับผม ถ้าสนใจเนี่ยติดต่อเรามาได้เลยครับ เรามีแอดมินพร้อมตอบตลอดเวลา ไม่ตลอดเวลาหรอกร้านเราจะเปิดอะ8โมงถึง6โมงเย็นนะครับผม เราก็จะเป็นเวลาทำงานปกตินะครับแอดมินเราก็จะตอบเวลานั้นตั้งแต่8โมงถึง6โมงเย็นนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลย ตอนนี้ก็นี่ครับก็กำลังแพ็ค จัดส่งของนะครับผมสำหรับเซตไซส์ S นะครับผมเขาจะมาบอกสิ่งหนึ่งนะครับผมสำหรับ นักตกปลาไม่ว่าจะเป็นนักตกปลาที่เริ่มต้น หรือนักตกปลาที่แบบว่าเริ่มขยับขึ้นมาแบบเป็นมือโปรถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วเนี่ย ทำให้มันสุดครับ อยากจะเปิดร้าน ก็เอาให้มันสุดนะครับผม ถ้าจะสุดจะไปหยุดที่ไซส์ L ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วกดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามคลิป ข้างหน้าต่อๆไป ไม่ว่าจะเป็นคลิป ทำคันเบ็ดหรืออะไรต่างๆนานาเราก็จะมาถ่ายให้ดูบ่อยๆนะครับผมก็ขอ คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม เจอกันใหม่ วงการเนี่ย บอกอย่างหนึ่งนะ มันเข้าแล้วออกไม่ได้ ไม่ใช่เข้าแล้วออกยาก สู้ๆ